สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาจัด สิบ อันดับเกมน่าเล่นสำหรับของผมกันเลยนะครับ การที่ผมจัด สิบ อันดับขึ้นมานี้เป็นความชอบโดยส่วนตัวนะครับ และเป็นเกมที่ผมคิดว่าน่าจะสนุกสำหรับผมนะครับ สนุกที่สุดเลยแหละ ไม่ใช่น่านะครับ ผมก็อยากจะมาจัด สิบ อันดับนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะมีเกมที่ท่านผู้ชมเคยเล่นกันหรือไม่ไปดูกัน มาเริ่มกันอันดับที่ สิบ กันเลยนะครับ อันดับที่ สิบ ผมยกให้เกมนี้เลยนะครับ เป็นเกมที่สนุกสำหรับผมนะครับ แต่ก่อนผมติดมากเลยนะครับ เกมนี้ผมคิดว่าเป็นเกมที่ผมชอบนะ โดยส่วนตัวนะครับ เป็นเกมที่แบบเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆนะครับ และแบบยังไงอ่ะ แบบเป็นเกมที่แบบสนุกดีนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเล่นเพลินนะ ผมคิดว่าเลยจัดเอามาคลิปนี้ให้มาอยู่อันดับที่ สิบ นะ ผมคิดว่ามันเป็นอีกเกมหนึ่งนี่แหละที่แบบเล่นเพลินแล้วก็มีอะไรเล่นหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นเก็บของอะไรเงี้ย ก็เป็นหุ่นยนต์อะไรเงี้ยครับ ก็มีด่านอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะฮะ อาจจะไม่มีผลนะครับ ผมก็ชอบนะฮะ เกมนี้โดยรวมๆก็ชอบนะ เกมนี้ผมคิดว่ามัน มันสนุกดีนะครับ ผมก็แต่ก่อนผมเล่นมากเลยครับ ผมก็เลยจัดมาอยู่ในอันดับที่ สิบ กันเลยนะครับ ผมคิดว่าก็น่าเป็นเกมดีนะ ถ้าไม่ลองไม่รู้นะฮะ เกมนี้เนี่ยต้องไปลองเล่นกันเองดูนะครับ ว่าจะสนุกหรือไม่นะครับ แต่ว่าเล่นนานไปมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ บางทีมันก็หลบไม่ทันนะครับผม อันดับที่ เก้า นะครับ อันดับนี้ผมยกให้เป็นเกมรถวิ่งเก็บเหรียญนะครับ ด่านแต่ละด่านเนี่ยก็เยอะนะครับ รถแต่ละรถเนี่ยก็เยอะนะครับผม ก็เป็นเกมแนวขับรถวิ่งเก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะครับผม ก็อาจจะมีน้ำมันหมดนะครับ แต่ถ้าอัพน้ำมันอาจจะนานหมดก็ได้นะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยต้องเก็บตังค์ยาวนานนะครับ ก็ใครที่มองหาเกมเล่นนานๆ เก็บตังค์นานๆนะครับ ผมก็แนะนำเป็นเกมนี้เลยนะ เล่นประมาณสักปีหนึ่งเนี่ย ก็ผมคิดว่า ก็ยังไม่ได้รถครบทุกคันเลยนะครับ ด่านก็เยอะนะครับท่านผู้ชม ก็ผมก็แนะนำนะ ส่วนใครที่อยากเอาไว้เล่นแก้เครียดแก้เซ็งอะไรเงี้ย ผมคิดว่าเกมนี้ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งแหละที่ตอบโจทย์เลยนะครับ ด่านเนี่ยมันก็เยอะด้วยนะครับ ผมก็ดูเลย ดูเอาเลย เยอะจริงๆครับ ด่านใหม่ก็มีนะครับ ผมก็ชอบนะ เกมนี้แต่ก่อนผมติดมากเลยนะครับ แต่ก็ขี้เกียจเล่นนะครับ มันนานนะครับ ไปดูอันดับต่อไปกันเลย อันดับที่แปดนะครับ อันดับที่แปดเนี้ยผมยกให้เป็นเกมแนวต่อสู้นะครับ จะเราจะรับบทเป็นตัวสีดำนะฮะ แล้วก็วิ่งไล่ฆ่าทำภารกิจนะ เกมนี้จะทำการช่วยผู้ประกันใช่ป่ะ ใช่ตัวประกันนะ แล้วก็วิ่งต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะที่เล่นเพลิน แล้วก็มีคอมโบให้เลือกเล่นนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมเหมาะสำหรับคนที่แบบ ชอบเกมแนวต่อสู้แนวนี้นะ ผมก็คิดว่าเกมนี้โคตรยอดนิยมเลยนะ เกมนี้มันสนุกจริงๆเลยนะครับผม ผมคิดว่าใครที่มองหาเกมแนวต่อสู้คอมโบ แนวสนุกๆ ผมคิดว่าเกมนี้ตอบโจทย์ท่านผู้ชมแน่นอนเลยครับ เพราะว่ามันเป็นเกมเล่นเพลินนะครับ เล่นระยะยาวก็ยังได้เลย เกมนี้จะเป็นเกมแนวผ่านด่านนะครับ ที่จะทำการผ่านด่านไปเรื่อยๆนะ ผมคิดว่าแต่ก่อนเนี่ยผมก็เล่นบ่อยนะ ผมเล่นมาแทบจะทุกเกมเลยนะครับผม มาดูอันดับที่เจ็ดกันเลย อันดับที่เจ็ดนี้ผมจะยกให้เป็นเกมซอมบี้วิ่งไล่กินคนนะ แล้วก็จะเพิ่มจำนวนตามที่เราได้นะครับผม แล้วก็จะมีกล่องอะไรให้เราเก็บกันด้วยครับ แล้วเราก็จะแปลงร่างเป็นอันนั้นนะครับ แบบว่าตอนนี้เห็นไหมครับ เป็นนินจานะครับ นินจาแต่ก่อนเนี่ยผมเล่นแต่ก่อนมันไม่มีความสามารถอันนี้นะ ผมคิดว่าทุกวันนี้มันปรับดูวะมันเก่งขึ้นดูดิ แต่ก่อนไม่มีนะ ดูดูตัดเครื่องบินยังได้อะผมคิดว่าแต่ก่อนมันไม่มีแบบนี้นะครับ คือผมเล่นเนี่ยคือแบบนินจาโดดได้แค่สองจังหวะเท่านั้นนะครับ ใครที่มองหาเกมแนวเล่นเพลินๆสนุกนะครับ ก็แนะนำอยู่นะเกมนี้เป็นเกมที่ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ แต่ก่อนผมชอบที่สุดเลยเกมเนี้ย เล่นทั้งวันเลยเกมเนี้ย ผมคิดว่ามันเพลินดีนะครับผมก็เล่นๆไปเรื่อยๆนะครับ เก็บตังค์ซื้ออาวุธเฉพาะอะไรก็ว่าไปนะครับ เก็บตังค์อัพเวลก็ว่าไปนะครับผม ดูดิครับ โคตรสนุกเลย อันดับที่หกนะครับ อันดับที่หกผมจะยกให้เป็นเกมนี้แล้วครับ เป็นเกมหมูแนวผ่านด่านนะครับ ที่เราต้องประกอบรถเพื่อที่จะผ่านเข้าเส้นชัยให้ได้นะครับผม ผมก็เป็นอีกหนึ่งเกมเนี่ยที่ต้องใช้สมองนะครับในการผ่านด่านด้วยนะครับ ที่ต้องการประกอบรถนะครับ เพื่อที่จะเข้าเส้นชัยให้ตามเวลาที่กำหนดเพื่อที่จะได้รับดาวนะครับผม ผมก็เป็นอีกหนึ่งเกมเนาะที่แบบผมเล่นมากแต่ก่อนนะ เล่นแบบเล่นบ่อยมากๆเลยจริงๆ คือเกมเนี้ยเนี่ยจะมีด่านให้เลือกเล่นเยอะมากเลยนะครับ ถ้าใครมองหาเกมแนวเล่นคลายเครียดเล่นระยะยาว ผมคิดว่าเกมนี้เป็นเกมตอบโจทย์ของท่านผู้ชมมากๆกันเลยนะครับผม เอ่อ เกมนี้ก็มีหลายโหมดนะ ก็น่าจะมีแบบป้อนอาหารพระราชากันด้วยนะครับ เกมอันนี้คือมีมานานแล้วนะนะ ถ้าใครสนใจก็โหลดมาเล่นกันได้เลย อันดับที่ห้า อันดับที่ห้าเกมนี้จะเป็นเกมแนวซอมบี้แบบ เอ่อ ยังไงอะ แบบเราเล่นเป็นตัวสีเขียวใช่ไหมครับ แบบจะให้แบบหาซอมบี้อะมาทำเป็นสมูทตี้เพื่อขายให้คนนะครับ เกมเนี้ย ผมคิดว่าเนี่ยเกมนี้เนี่ยสนุกจริงครับ สนุกทุกเกมที่ผมจัดมาเลยครับ เป็นเกมที่ผมชอบนะ ก็บอกแล้วไงครับว่าการที่ผมจัดอันดับมาเนี่ยเป็นเกมที่ผมชอบโดยส่วนตัวนะครับ แล้วก็ชอบมากเลยนะครับ แต่เกมเนี้ยเนี่ยคือแบบตอบโจทย์มากเล่นระยะยาวก็ดีด่านก็เยอะนะครับ ผมคิดว่าเป็นอีกเกมหนึ่งแหละที่โคตรสนุก ผมเล่นเกมนี้ติดงอมแงมมากเลยนะครับ เกมนี้แบบแต่ก่อนผมก็โปรด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นแล้วครับ ผมก็ ผ่อนๆไปเลยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่โคตรจะสนุกโคตรมันเลยครับ ที่เราต้องตามล่าซอมบี้มาทำเป็นสมูทตี้ให้ขายให้คนเพื่อจะเก็บตังค์และหาอาวุธมาล่าซอมบี้นะครับแบบง่ายกว่าเดิมนะครับผมก็ใครที่มองหาเกมเล่นสนุกๆเกมนี้เลยครับ อันดับที่สี่ อันดับที่สี่ผมยกให้เป็นเกมคุณยายแกนนี่ภาคหนึ่งนะครับ เล่นง่ายแล้วก็หัวร้อนก็มีครับ แบบถ้าปรับโหมดยากเนี่ยคือวิ่งเร็วมากเลยนะครับ เกมนี้เนี่ย ถ้าใครไม่ชอบเกมแนวผีๆเนี่ยก็น่าจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าคุณชอบเกมคุณยายแกนนี่นะครับ เป็นเกมที่แบบ เอ่อเกมผีอะสมดุลนะครับ เกมนี้เนี่ยเล่นสนุกเล่นง่ายนะครับ ถามว่าเล่นง่ายไหมก็ง่ายแหละต้องหาของมาเพื่อที่จะออกจากบ้านคุณยายแกนนี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้เขามีอัปเดตมาใหม่เนาะภาค หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็มีชั้นใต้ดินด้วยนะครับ ก็ใครที่มองหาเกมเล่นแบบแนวสยองขวัญหรือแบบระทึกแบบหัวใจจะวายอะไรเงี้ยผมแนะนำเลยครับ เกมคุณยายแกนนี่ตอบโจทย์ท่านผู้ชมแน่นอนนะครับ ผมก็ชอบนะเกมคุณยายแกนนี่เนี่ย เอ่อก็สนุกดีนะครับท่านผู้ชมไปดูต่อไปกันเลย อันดับที่สามนะครับ อันดับที่สามผมยกให้เป็นเกม Minecraft นะครับ เกมนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะ แต่ถ้ามีเพื่อนมาเล่นด้วยเนี่ยบอกเลยเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่โคตรจะสนุกเลยครับ เล่นกับเพื่อนสร้างบ้านสร้างอะไรต่างๆครับ ผมก็ชอบแกล้งกันนะครับ ชอบปล้นของกันนะครับ แบบเอาไว้ฆ่ากันนั่นแหละครับ แบบเล่นสนุกเพลินๆนะครับ เป็นเกมแนวต่อสู้ก็ได้ สร้างสรรค์ก็ดีนะครับ ผมว่าถ้าเล่นเป็นโหมด Survival เนี่ย ถ้าใครชอบแบบเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ย ผมคิดว่าเกมเนี้ยเนี่ยก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ แต่ผมเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเก่งไง ยังไม่รู้อะไรมากมายไง แต่คราฟของเป็นอยู่นะฮะ ก็อะไรเนี่ย มีแบบ ซี โฟร์ ที เอ็น ที ระเบิดเละตุ้มเป๊ะไปหมดนะครับ แบบโอ้โห วุ่นวายกันไปหมดนะครับ ผมชอบนะเกม Minecraft เนี่ย เวลาเล่นกับเพื่อนเนี่ย ถ้าใครที่ชอบเกม Minecraft นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยครับ อันดับที่สองนะครับ อันดับนี้ผมจะยกให้เป็นเกมมรดกนะครับ เกมแนว อ่า แบบขุดหาเงินนะครับ แล้วก็เอามาสู้กับทหารฝั่งตรงข้ามนะ เกมนี้ถามว่าสนุกไหม ผมตอบได้เลยว่าสนุกมากๆเลยครับ ใครที่มองหาเกมแนวสนุกแบบเล่นเพลินๆนานๆนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมสู้เขาไม่ได้ก็ควรจะเล่นโหมดง่ายๆก่อนนะครับ อย่าไปเล่นโหมดยากสุดนะ เพราะเกมนี้ยังไงง่ายมันก็ยากนะครับ โหมดง่ายยังยากเลยครับ อย่าไปเล่นโหมดยากเลย มันจะโคตรยากไปอีกนะ งงไหม ผมก็งงนะครับ เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนว เอ่อ ขุดทองแล้วก็หาตังค์มาซื้อทหารนะครับ เพื่อที่จะต่อกรกับทีมตรงข้ามนะครับ ผมคิดว่าเกมมรดกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมนะที่เล่นเพลินเล่นระยะยาวได้นะครับ เกม เกม เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวแบบต่อสู้นะฮะ ทำลายฐานศัตรูนะฮะ แล้วก็สามารถบังคับตัวละครไปตีฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยเลย แล้วก็จะมี skill ให้กดด้วยนะครับ ส่วนใครที่มองหาเกมแนวเล่นเพลินๆเล่นระยะยาวหรือแบบใครที่อยากเติมก็เติมได้นะ ผมคิดว่าเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกมากๆเลย อันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่งจะเป็นเกมไหนไปไม่ได้เลยครับ นอกจากพืชปะทะซอมบี้ เกมนี้นอกจากจะทำให้ผมแบบมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมชอบเล่นมาก เล่นแบบ เล่นจนแบบเล่นไม่รู้จะแบบหมดด่านยังไง คือแบบเป็นเกมที่ชิลมากๆเลยครับ เนี่ยมีโหมดให้เล่นเยอะแยะมากๆนะครับ อย่างเช่นทุบไหเนี่ยผมก็ชอบเล่นนะ ผมเล่นผ่านมาหมดแล้ว ส่วนใครที่มองหาเกมแนวแบบเล่นง่ายๆ ไม่เชิงว่าง่ายนะผมว่าก็ง่ายแหละนะครับ ถ้าท่านผู้ชมรู้จักการเล่นนะครับ ผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่โคตรจะเล่นเพลินเลยนะ เกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบที่สุดในบรรดาของ เอ่อ การที่ผมเล่นเกมมาแล้วเนี่ย เป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำให้ผมมีชื่อเสียงก็ว่าได้นะครับ แล้วก็มีโหมด Survival ให้เล่นนะ โหมดนี้จะยากนะ ถ้ามีธงเยอะๆเนี่ย ถ้าคุณแบบเล่นแล้วอ่ะแบบไปถึงแบบธง ยี่สิบ ธงอะไรเงี้ยแบบมันจะยากนะโหมดเนี้ยเนี่ย ก็มีการสู้กับบอสด้วยนะครับ สู้กับบอสเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะยากนะ ผมก็เล่นผ่านมาหมดแล้วนะ เกมเนี้ย ส่วนใครที่มองหาเกมเนี้ยเนี่ย ผมคิดว่าเกมเนี้ยตอบโจทย์หลายคนคงจะเคยเล่นมาแล้วนะครับผม ผมก็แนะนำนะ เกมเนี้ยเป็นเกมที่แบบเล่นง่าย สบายใจเล่นเพลินนะครับ สบายใจยังไงผมไม่รู้นะฮะ สบายใจก็แบบว่าไม่หงุดหงิดมากแล้วก็ไม่หัวร้อนมากเลยครับ ก็มีแบบ เอ่อ ปลูกต้นไม้ด้วยนะครับ เกมเนี้ยเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งเกมมากๆเลยครับ ที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับผม ก็หมดแล้วนะครับ เอ่อ สำหรับเกมที่ผมแบบ เอ่อ ยังไงอะ จัดอันดับมา สิบ อันดับนะครับ อาจจะมีเกมไหนที่แบบผมพลาดไปบ้าง หรือท่านผู้ชมไม่ดีก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ